นี่นะครับบรรยากาศไร่สุขสมบูรณ์ ที่บุรีรัมย์นะครับผม ตรงนี้จะเป็นโซนคาเฟ่นะครับ แล้วก็โซนทำอาหาร ขึ้นไปเลยค่ะ อาหารปลาอาหารเป็ดไหนพวกกันโชว์สิลูก จ่ายตังค์ด้วยลูกไปจ่ายตังค์ข้างบนนะคะ
แต่อาหารเป็ด
นี่ไงให้อาหารเป็ดได้ด้วยให้อาหารปลาได้ด้วย
อาหารปลา
อันเดียวกันเลยลูก อะไรคะลูก ว้าว เปียกเลยเหรอ เดินตรงไปเดินตรงไป เราจะไปให้อาหารปลากันเดินตรงไปนะคะ กันมาเร็วค่ะมาเร็วค่ะ ก่อนนะแม่ลูก ตรงนี้นะครับจะเป็นจุดให้อาหารปลาคาร์ฟโอ้ยมาเยอะเลย
ว้าว
ปลามารอพวกกันเยอะเลย เทอีกเทอีกเทอีก ให้มันกินอีกนิดนึง
เรียบเอา
โอเค มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ปลาเยอะมาก มาทางนี้เราจะไปดูนกแก้วกัน
อาหารเป็ดอะมันดี
มันดีเหรอคะ มันหอมเหรอหอมนิดนึงเหรอ เดินมาเลยค่ะ
มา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  มามา
ตรงนี้มีน้ำพุด้วย
ขอ มีตา
มีปลาด้วยเหรอคะ
ให้อาหารตรงนี้เยอะได้ไหม
เทใส่มือแล้วก็โยนลูก เทใส่มือนิดนึงแล้วก็โยนให้มัน โอเค เดี๋ยวมันก็มาค่ะ ก็ด้านหลังนี้จะเป็นโซนนกแก้วนะครับ โซนนกแก้ว มีนกแก้วให้อาหารนกแก้ว นี่ไงนกแก้วลูก
อาหารน้องแก้วได้ไหม
ให้ได้ให้ได้
อาหารนี้ได้ไหม
โฟกัสมาดูตรงนี้สิลูกนี่นกอะไรลูก นี่ เขาเลี้ยงนกอะไรคะ ฮะ นี่เขาเรียกนกอะไรนะ เห็นมันนอนอยู่ไหมคะเนี่ย กระต่ายกระต่ายไปดูกระต่ายเร็ว กระต่าย เดี๋ยวพอต้องดูกระต่ายก่อนนะคะ ตรงนี้จะเป็นบ้านกระต่ายนะครับชุมชนบ้านกระต่าย อยู่ด้านหลังของไร่สุขสมบูรณ์นะครับ มีบรรยากาศโซนข้างหลังจะเลี้ยงสัตว์ไว้นะครับผมให้เด็กๆมาดูมาเล่นได้นะครับผม นี่บรรยากาศภายในร้านนะครับ ร้านไร่สุขสมบูรณ์โซนห้องน้ำก็จะอยู่ข้างหลังนะครับโซนห้องน้ำ ทุกโซนเย็นสบายบรรยากาศดีมากเลยนะครับผม บรรยากาศนะครับ เป็นต้นสาระทั้งหมดเลยนะครับเป็นต้นสาระ ก็จะทำซุ้มนั่งระหว่างต้นสาระนะครับให้กับลูกค้าได้มาทานนะครับ นี่ครับสวยๆเลยนะครับผม
ไปไหน
กลับไปไหน
ไปไหนอยู่กับหนู
อ๋อ
เยอะเยอะมามามาเป็ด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 
อาหารมาแล้วนะครับ
เอาไปทิ้งค่ะ